ททท.ขานรับนโยบายรัฐบาลผนึก Fastwork รุกตลาดฟรีแลนซ์ยุคใหม่เปิดแคมเปญใหญ่ Workation Paradise Throughout Thailand Season สาม อย่างเป็นทางการดันไทยสู่ศูนย์กลาง Work and Travel ระดับโลกวันนี้ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วย เอ็มเออร์ ซี เค ซี เอช อี เอ็น จี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Fastwork เทคโนโลยีคุณชัย อรุณานนท์ชัย ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณธนพลชีวรัตนพรนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว คณะกรรมการททท.และผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรให้เกียรติเข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand Season สาม ผู้ว่าการททท.กล่าวว่าประเทศไทยมีต้นทุนทางการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งมีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่พร้อม สามารถดึงดูดฟรีแลนซ์ต่างชาติเข้ามาทำงานในไทยประกอบกับนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐ เช่นวีซ่า ดี ที วี Destination Thailand Visa มอบให้กับชาวต่างชาติที่ต้องการพำนักระยะยาวเพื่อทำงานทางไกล โครงการนี้ถือเป็นเรือธงที่ททท.มุ่งส่งเสริมเพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวขยายความเชื่อมเกี่ยวไปยังกลุ่มต่างๆ สร้างประสบการณ์ใหม่ให้ไทยเป็น Workation Paradise ที่สมบูรณ์แบบมอบสิทธิพิเศษครอบคลุมหลากหลายหมวดหมู่การท่องเที่ยว และความพิเศษของปีนี้ได้ผสานพลังแพลตฟอร์มอันดับต้นๆของไทยอย่าง Fastwork ในการประชาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายภายใต้โครงการ เพื่อขยายฐานกลุ่มเป้าหมายให้เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งกลุ่ม Digital Nomad Expat Freelancer และ Remote Worker มีจำนวนมากกว่า หนึ่งจุดห้าเจ็ด พันล้านคนทั่วโลก และในประเทศไทยมีอยู่กว่า สิบสี่ถึงสิบหก ล้านคน ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีต้นทุนเหนือกว่าหลายประเทศ รวมทั้งการเติบโตของแพลตฟอร์ม และการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางการเจอกันระหว่างผู้จ้างและลูกจ้างซึ่งได้รับความนิยมของอาชีพอิสระในคนรุ่นใหม่ไฮไลท์ของกิจกรรม Workation Paradise Throughout Thailand Season สาม ได้แก่ Special Deal และกิจกรรม Workation เที่ยวเป็นทีมททท.จัดให้ พร้อมลุ้นแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดพิเศษ แคมเปญ หนึ่งร้อย เดียวเที่ยวได้งานบนแพลตฟอร์ม Fastwork เชื่อมโลกการทำงานกับการท่องเที่ยวผ่านดีลพิเศษทั่วไทยททท.คาดว่าโครงการนี้จะเพิ่มระยะเวลาการเข้าพักเฉลี่ยและเพิ่มค่าใช้จ่าย ผลักดันการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า สองร้อยสิบ ล้านบาทตลอดจนกระตุ้นให้เกิดการเดินทางข้ามภูมิภาคและเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย เข้ากับประสบการณ์การทำงานที่ยืดหยุ่น สะท้อนถึงความพร้อมของไทยเป็นศูนย์กลาง Work and Travel ระดับโลกเพราะ Workation ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่คือ อนาคตขององค์การใช้ชีวิตและการทำงาน ที่ประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำได้ มาร่วมเปลี่ยนทุกพื้นที่ในไทยให้กลายเป็นที่ทำงานในฝันพร้อมสร้างรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น สนับสนุนเศรษฐกิจท่องเที่ยวดิจิทัลให้เติบโตอย่างยั่งยืน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท ออร์ก สแลช เวอร์เคชั่นไทยแลนด์ ไลน์ Official Account at Workation Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Workation Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Workation Paradise Throughout Thailand Season สาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Amazing Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Work and Travel เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Work from Anywhere
อยากให้ผู้ว่าพูดถึงมิติใหม่ของซีซั่นสามท่านมียังไง
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand นะคะ ในปีนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ สาม แล้ว ทททถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นเรือธงเพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ จากกระแสการการเดินทางและการทำงานที่ต้องบอกว่าพฤติกรรมคนทำงานยุคใหม่เนี่ยก็จะสามารถที่จะทำงานได้ทุกที่ เมื่อเราเห็นการเติบโตของคนทำงานที่เรียกว่าฟรีแลนเซอร์ทั่วโลกที่เติบโตขึ้นแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะคะ ก็ทำให้เกิดโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand สำหรับความพิเศษของกิจกรรมในปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นปีซีซั่นที่สามเนี่ยเราจะมี สอง กิจกรรมที่เกิดขึ้น อันที่หนึ่งก็คือ การเดินทาง ทำงานที่แบบเป็นกลุ่ม หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวและทำงานเป็นทีมทททจัดให้ ตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมโปรโมทแคมเปญทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ และมีการซื้อขายในส่วนของการจอง สถานที่พักเนี่ยไปแล้วนะคะทททก็จะมีการสุ่มพิเศษนะคะให้กับคนที่ท่องเที่ยวเป็นทีมสามคนขึ้นไป อันนี้คือกิจกรรมแรกนะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่สอง อันนี้เป็นกิจกรรมที่ตอบโจทย์ คนทำงานและก็นักท่องเที่ยวก็คือร้อยเดียวเที่ยวได้งาน แต่ร้อยเดียวเที่ยวได้งานในปีนี้เนี่ยเราได้ความร่วมมือที่ดีมากๆกับทางแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เรียกว่า Fastwork Fastwork เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับกลุ่มคนทำงานหรือ ฟรีแลนเซอร์ที่ดีที่สุด จริงๆแล้วดีที่สุดของประเทศและก็เป็น มีการเติบโตในระดับภูมิภาค ก็ถือว่าดีที่สุดในภูมิภาคเช่นเดียวกันนะคะ ร้อยเดียวเที่ยวได้งานเนี่ยจะมีกิจกรรมโครงการก็คือเราได้รวบรวมในส่วนของหมวดหมู่ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหาร co-working space นะคะ แหล่งท่องเที่ยวและอื่นๆนะคะ ทั้งห้าหมวดหมู่เนี่ยมาให้ราคาพิเศษ แต่ราคาพิเศษที่จะเป็นพิเศษสุดก็คือทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหา จะมีราคาพิเศษก็คือ หนึ่งร้อย เดียว สามารถที่จะใช้บริการได้เลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมโครงการนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของทททนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช workation paradise workation thailand นะคะ ก็กิจกรรมโครงการจะมีถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ โดยทททเราก็มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าในช่วง quarter สุดท้ายหรือช่วง หก เดือนสุดท้ายเนี่ยเราน่าจะใช้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางหรือว่าผู้เยี่ยมเยือนมากกว่า หก เดือนแรก หก เดือนแรกเนี่ยเราจบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหก ล้านคนครั้ง แต่แน่นอนนะคะว่าเอ่อเราต้องการนักท่องเที่ยวสองมากกว่า สองร้อยห้า ล้านคนครั้งทั้งปี เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทาง ในส่วนของรายได้นะคะที่จะกลับเข้ามาสู่ระบบเนี่ยในส่วนของโครงการนี้เราก็คิดว่าไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขอบคุณพันธมิตร partner ทุกภาคส่วนนะคะสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ แอตตาและที่สำคัญค่ะออนไลน์แพลตฟอร์มอย่าง Fastwork ที่มาเป็นผู้ร่วมสนับสนุนการเดินทางของเราในครั้งนี้ซีซั่นสามค่ะ
ครับทางด้านมิสเตอร์ซีเคครับ
ครับผม
ตัว Fastwork เนี่ยเราจะทำให้ตัวโครงการ Work and Travel เป็นการยกระดับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยไปสู่ นานาประเทศชาติเนี่ยนานาโลกเนี่ยยังไงที่เรามองว่าจะเห็นเป็นเด่นชัด
ได้ครับก็เดี๋ยวขอย้ำสิ่งที่พี่ผู้ว่าพูดก่อนนะครับ ถ้าคุณยังไม่อึ้งนะครับ ผมว่าคุณยังไม่เข้าใจนะครับว่าความว้าวของโครงการนี้มันคืออะไรนะครับ คือโรงแรมที่มันจะ ปล่อยขายวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ดหรือยี่สิบห้า เดือนแปดเนี่ย คือโรงแรมแบบหลักพันหลักหมื่นนะ ผมขอย้ำนะ มันคือโรงแรมแบบหลักพันหลักหมื่นที่แบบสมมติถ้าคุณวันเกิด แม่คุณวันเกิด ครบรอบแฟนของคุณคุณจะพาพวกเขาไปนะครับ แต่เขาขายกันร้อยเดียว สุกี้ตี๋น้อยแพงกว่าทุกคนผมว่าถ้าคุณยังไม่อึ้งนะแปลว่าคุณยังไม่เข้าใจนะครับ ก็อยากให้คุณเข้าใจนะครับว่าเราขายแค่ร้อยเดียว กับโรงแรมหลักพันหลักหมื่นนะครับ ก็มันว้าวมากว้าวจนผมผมคือผมยังผมหวั่นไหว ผมตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยชัวร์เหรอร้อยเดียว แล้วมันจะมันได้แค่หนึ่งสิทธิ์เนาะ มันได้แค่หนึ่งสิทธิ์แล้วมันได้แค่หนึ่งสิทธิ์แต่ว่าเรามีหลายโรงแรมให้เลือกนะครับ ก็ถึงเรา first come first serve เนาะแต่ถึงเราไม่ได้ครับ เราก็จะมีรางวัลปลอบใจให้นะครับ ก็คือดูดวง แต่สิ่งที่ผมพูดครับคือว่า workation อ่ะยังไงก็จะเป็นสิ่งที่ เติบโตมากๆในอนาคตอยู่แล้วทำไมรู้ไหมครับ เป็นเพราะว่า เพราะวงการของการทำงานอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมาก มันเปลี่ยนไปเยอะมากตรงนี้ว่า เราเห็นตอนเนี้ย เราเห็นหลาย ๆ บริษัทในในต่างประเทศเนาะก็มีการลดพนักงานอันดับหนึ่งนี่คือนี่คือเทรนด์ของทั่วโลกนะครับ เพราะว่า เอ ไอ disruption เลยว่ากันไป แต่กลับกันนะครับ ในมุมของคนทำงานหลาย ๆ เด็ก Gen Z เด็กรุ่นใหม่ ก็ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าอยากเป็นพนักงานอย่างเดียว so นี่ครับมันเจอมันเจอ gray area ตรงนี้ที่คนจ้างอยากได้พนักงานเพิ่ม แต่คนที่เป็นพนักงานก็ไม่อยากเป็นพนักงาน ก็เลยเจอตรง gray area ที่แบบเฮ้ยอยากเป็นฟรีแลนซ์มากกว่า เพราะการเป็นฟรีแลนซ์อ่ะมันคือทำให้เขาแบบสามารถเป็นธุรกิจของตัวเองแปลแปลว่าอะไรแปลว่า ตอนนี้คุณทำงานหนักมากๆที่แบบ law firm ยกเป็นตัวอย่างนะ คุณทำงานถึงตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ย ลูกค้าอาจจะจำว่าเฮ้ย law firm นี้ดีว่ะ law firm นี้ทำงานเป๊ะนะ แต่เขาจำชื่อคุณไม่ได้ เขาจำหน้าคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย ถ้าคุณทำงานดีมากๆ คนเดียวกันด้วยนะทำงานถึงตีสี่ตีห้านะทำงานเป๊ะมากนะ ลูกค้าจะบอกว่า เฮ้ย น้ำเก่งว่ะ น้ำเจ๋งมากๆว่ะ ตอนที่เขาแนะนำเพื่อนอ่ะ เขาจะไม่แนะนำ law firm เขาจะบอกว่าน้ำเก่ง ลองไปจ้างน้ำดู ซึ่งมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ คุณมีชื่อเสียง คุณมีตัวตน คุณมี personal branding คุณชื่อคุณกลายเป็นธุรกิจ
อืม
ชื่อคุณกลายเป็นธุรกิจอัตโนมัติเลย แล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคืออะไรครับ วิธีการทำงานครับ ตอนนี้พอตอนอยู่ในพนักงานประจำอะไรว่ากันไปนะครับ มันสิ่งที่จะชี้วัดคือว่าเอ้ยคุณต้องเข้างานเก้าโมงถึงหกโมงนะ แต่พอคุณฟรีแลนซ์ปั๊บ เฮ้ยกลับกันว่าลูกค้าไม่ได้สนว่าเราต้องเข้างานทำงานเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นต้องทำงานถึงหลังเที่ยงคืนนะ ต้องมี โอ ที นะ ลูกค้าไม่สน ลูกค้าสนอะไรครับ ผลงาน คือคุณใช้เวลาสามชั่วโมงก็ได้ คุณจะทำงานทะเลก็ได้ คุณจะทำงานบนดาวอังคารก็ได้ ขอให้งานมันเสร็จใช่ไหมครับ ถ้างานมันเสร็จแล้วงานมันดีนะ ลูกค้าประทับใจ so ผมว่ามันเปลี่ยนกันครับ มันแปลว่าฟรีแลนซ์เองอ่ะไม่จำเป็นต้องทำงานที่ออฟฟิศก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำงานที่บ้านก็ได้ แถมข้อได้เปรียบคืออะไรครับ ประเทศไทยเราโคตรสวยเลย โคตรสวย ตั๋วเครื่องบินบินไปไหนก็แล้วแต่นะหลักพันไปได้อ่ะพันสองไปกลับอ่ะพันห้าไปกลับอ่ะ ผมว่าแบบไปก็ถูก อยู่ก็ถูกร้อยเดียว ทุกคนร้อยร้อยเดียว ถ้าคุณยังไม่เข้าใจคือคุณยังไม่เข้าใจเว้ยร้อยเดียวนะครับร้อยเดียว มีโรงแรมเยอะแยะมากมายแบบหลักพันหลักหมื่นนะครับ ก็อยากให้เราอยากให้เราเห็นค่าโครงการนี้มากๆ แล้วผมว่า ขอบคุณทททที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา เป็นเพราะว่า สิ่งที่เขา subsidize อ่ะคือเขาอาจจะ subsidize ตัวโรงแรมใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ช่วยคืออะไรครับนักท่องเที่ยวคนนี้ยังไงก็ต้องกินแปลว่าร้านอาหารตรงนั้นจะขายดีมากยิ่งขึ้น นักท่องเที่ยวนั้นยังไงเขาต้องเดินทาง แปลว่า ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถเช่า ชุมชนตรงนั้นอ่ะจะมีลูกค้ามากยิ่งขึ้น ผมว่าแบบมันมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยอ่ะแล้วทุกวันนี้ผมยังมีผมยังตื่นเต้นกับแบบสิ่งใหม่ๆที่ผมยังไม่รู้เกี่ยวกับประเทศไทยมาก่อน ผมเคยเล่าว่าเมื่อกี้บนเวทีว่าแบบผมเพิ่งรู้ว่าแบบภาคอีสานอ่ะมีแบบการแบบยิงจรวดขึ้นไปท้องฟ้าแบบเรียกฝนอ่ะแล้วมันแบบมันว้าวมากเลยนะแล้วผมก็อยากให้คนไทยอ่ะผมไม่ใช่คนไทยกันเองอ่ะหลายๆคนก็ยังไม่รู้แต่อยากอยากให้เขาเห็นกับตาว่าประเทศไทยมหัศจรรย์และ Amazing ขนาดไหนครับผม ยาวหน่อยโทษที
โอเคค่ะแต่ครบถ้วนค่ะ ก็เราคิดททท.ก็คิดว่าในส่วนของการที่เราจะไปเสริมในเรื่องของการทำงานแบบอิสระ ซึ่งเป็นพฤติกรรมใหม่เนี่ยมันจะไปต่อยอดสิ่งดีๆให้กับอุตสาหกรรม เพราะคนที่ไปทำงานแบบอิสระและมีความสุขเนี่ยการแชร์ประสบการณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ประสบการณ์ในประเทศ เมื่อคนอยู่บนโลกออนไลน์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะเห็น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการให้เป็นก็คือ Workation Paradise Throughout Thailand นั่นหมายความว่าทั่วทั้งประเทศของประเทศไทยเป็นสวรรค์สำหรับคนทำงานนอกสถานที่อย่างแท้จริงค่ะ โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม